อ่ะถือว่าพี่ให้แล้วกันอ่ะพี่กดไลค์ให้เอาไป อันเดี๋ยวพี่ add เพื่อนไปด้วยอ่ะ ไปเจอกันน้องจะเอาเฟซพี่ด้วยมาเดี๋ยวพี่ไปรับ อ่ะ เฟซพี่
ไม่ครับไม่ครับ
เครซี่ชีส
สวัสดีครับ
ไม่ควรด่าพ่อล่อแม่พี่ศรรามนะครับพี่เข้าก็มีจิตใจนะครับพ่อไก่แม่พี่เข้าไม่เกี่ยว
สวัสดีเว้ยล้น พ่อ สวัสดีน้อง
เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย
พี่สกรรมถามแม่ให้หน่อยต้องการลูกสะใภ้ไหม
ฮ่า มึงชื่ออะไรวะ
จักครับ
ชื่ออะไรนะชื่อจักร
ศรรามคือชายชาตรีที่ชีวิตอัปรีมีแม่เป็นสเพณีมีลูกก็ทรพีอยู่ไปก็หนักธรณีกลอนผมเพราะ
มึงทำอะไรอยู่วะ อ่าฮะมึงปิดในนี่ไปก่อนเอาใน YouTube บอกวะมึงดูใน YouTube บอก เออดีมาดีมาดีน้องไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้พี่ไลฟ์ในเพจอยู่
สวัสดีครับพี่ศรรามผม FC พี่ศรรามรักพี่นะครับผมขอกำลังใจหน่อยครับพี่ราม
จะถ่ายรูปก็ได้นะ พี่ไม่ได้ว่า อ่ะถือว่าพี่ให้แล้วกันอ่ะพี่กดไลค์ให้เอาไป อันเดี๋ยวพี่ add เพื่อนไปด้วยอ่ะ ไปเจอกันน้องจะเอาเฟซพี่ด้วยมาเดี๋ยวพี่ไปรับ อ่ะ เฟซพี่
ไม่ครับไม่ครับ
เอาไปเลย แล้วไปเจอกัน
เดี๋ยวกับผมเปล่าพี่รามสุนีหีหอมอะหยอกหยอกหยอก
เดินสายนักเลงอ่ะน้อง เจอพี่ได้ที่แกนไลน์เลดบู ไปเจอกันน้อง
ครับ
เฮ้อดูเอา ไม่หล่อเลย ยาวไอ้ลาวนี่มันหล่อได้ใครวะ ไอ้ลาวนี่มันหล่อก็กาจิเอาหวัดดีน้อง
เลยพี่ สวัสดีครับ
มึงชื่ออะไรวะ
อ๋อชื่ออะไรก็ชื่อดิราชาอะไรอ่ะมึงชื่อราชาอะไรอ่ะ
กูอยากเยสฮีอีซูนีใจไอสาสา
เฮ้ย ราชาน้ำหนึ่งของวงการเกมทุกเกมยิงหัวคมที่สุด
อ๋อดูมาแล้วดูมาแล้วโคตรแจ่มอะครับ
น่ะเห็นไหม แล้วกูถามคำเดียวสมมุติว่าแบบหน้าตาของกูอย่างเงี้ยเห็นป่ะเห็นกูติ่มๆแต่กูเป็นนักเลงมึงกล้ามีกับกูไหมในชีวิตจริงอ่ะ
เออ สุดยอดอะ
กูถามว่ามึงกล้ามีกับกูไหมนอกจออ่ะ
ไปนี่ มีดิมาดิ
ฮะ
มาดิ
มึงจะแลกหมัดแลกมีดกับกู
มามา ไหนหมดนั่นแหละ
ศรรามเท่ากับยังบาบลูตายหา
มึงไม่เป็นห่วงชีวิตตัวเองเลยเหรอ
ไม่ห่วงหรอกชีวิตอ่ะ
ตายโหงสุนี ขายหีขาย
ดีแล้วตายซะไอ้ปะทบ
พี่สอนรมยอมให้สุนีขายหีได้ไง
ยอมให้แม่
ว่าได้ว่าได้กินนี่นี่ สุนีอ่ะ
มีแม่มึงไอ้สัตว์
FC ครับ FC
สวัสดีลิงบาบูนกลับ
ป้างเหมือนลิงบาบูนพ่อมึงใครบอกกูป้างเหมือนลิงบาบูน ไอ้เหี้ยป้างเหมือนลิงบาบูโคตรแม่มึงอ่ะ ไอ้เย็ดแม่ป้างเหมือนลิงบาบูมันคิดได้ไงวะ ไอ้สัตว์
คุยอะไรอีสุนีหน้าฮีกูเย็ดแตกในออกมาเป็นมึงเองแหละว่าไงลูกพ่อ
ว่าไงลูกพ่อบ้านพ่อมึงครับว่าไงลูกพ่อ
ว่างเลย
ว่าจังไหนมึงอะ
จอละว่าจังไหน
เอากูสักหมัดไหมล่ะมึง
มาเมีย มาเมีย
Thank you and you ตายซะ ไอ้บัดซบ เกมกูน่ะ MVP
คุย
คุยอะไรมึงอ่ะไอ้สัตว์
คุย
คุยอะไรอ่ะมึงเอากูไม่ล่ะคุยอะไรอ่ะมึงเอาแม่
คุย เลยลุดมันดีดไอ้ควาย
พี่สอนราม
กูแจ้งว่าจับแมงเลยเห็นไหม
ครับแบบ
ไม่ต้องแก้ตำรวจจับกูมึงดูตัวมึงเองนะจับตัวมึงไอ้บัดซบ
มึงเลยไอ้ควาย
จับตัวมึงอะครับ
จับตัวมึงเลยไอ้ควายมึงก็ดีดนิ้วกูเนี่ย
มึงขายหรือเสพกูถาม
มึงก็ดีดนิ้วกูอีก
อะไรนะ
ไปไกลตีนแม่ซับ
มึงบอกไปไกลตีนแม่มึงครับไปไกลตีน
หม่ำส้นตีนจากกายแสนดี
โอ้คนบ้านทำไม
เฮ้ยเด็กเหี้ย
อีแม่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าใครวะ
อะไรนะครับ
ว่าใครเด็กดิ
จำนาย
อ๋อด่า ไม่ได้ด่าครับไม่ได้ด่าใครครับ
อ๋อ
ขอโทษครับ เหมือนเก่งนะไอ้เท่าไอ้เย็ดแม่ กูแค่ไม่อยากทำแม่เฉยแล้วมึงด้วยอีกตัวนึงหนีซัด เฮ้ยจัดมาหนึ่งซิงเกิล
ผมมาใหม่ครับผมขอถามได้ไหมสุนีคือใครครับผมไม่ได้ว่านะ
ตัวจริงไหมเนี่ย
เอาก็ไลฟ์อยู่ตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
ไหน
น้ำขึ้น
ขอสักหนึ่งซิงเกิลนี่น้อง
ขี่ช้างจับสุนี
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูเรียกเพื่อนก่อนเพื่อนกูชอบมากเลย
ใช่เหรอวะ กูรอตอนนี้
เฮ้ย ถ้ามันท้าดวลเนี่ยเอากับมันไหม
ก็มาเนี่ยกูได้หมดอยู่แล้ว
สวัสดีลิงบาบูนสุนี
แป๊บใจเย็น เดี๋ยวกูถ่ายให้
เดี๋ยวกูดูดหลีรอ
สุนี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 
เดี๋ยวรอแป๊บนึงใจเย็นไม่ต้องรีบ
พี่ศรรามเล่น GTA หน่อยครับ
ดวลกับมันจริงปะเนี่ย
ก็บอกให้มันมากูพร้อมหมดอยู่แล้ว
โอเค
มันเก่งจริงหรือเปล่าไหน
อาหารลิงบาบูน
กูถามว่ามันเก่งจริงไหม
เอาจริงอ่ะเนี่ยเอาอะ
มันเก่งจริงไหมเนี่ยฮะบัตรซบเนี่ยเก่งจริงไหม
เฮ้ย
อ้าวตรงได้แล้วกันนะ
ก็มาดิครับก็มาตอนนี้เลยตอนนี้เลยกูไหวมาตอนนี้เลย
ไอ้พูดดี
ๆนะฮะ อะไรนะ
เอาจริงเอาจริง
มาดิส่ง UID มาเดี๋ยวกูแอดไปเลยตอนนี้เลย
แอดเพื่อนก่อนเดี๋ยวมา
กูรับละ
ศรรามมึงสดหรือขายว่าเพื่อนเล
มาเดี๋ยวเอา UID มาเลยเนี่ยกูเข้าเลยเนี่ยกูเข้าไปเจอเลยเนี่ยมา ฮ่าได้มีเลือดมีหนองแล้วว่า
สุนี
กูเข้าละ
สุนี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 สุ
ไอ้รามเข้ารอเลย
สุนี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 
มาดิ กูไม่กลัวอยู่แล้วครับกูได้หมดแล้วกูก็พร้อมรบกูพร้อมท้าแล้วกูพร้อม
ขายตูดลูกของมาเป็นลิง
ลูกออกมาเป็นลิงพ่อมือครับโอ้โหรักนะลิงน้อยลิงน้อยพ่อมือครับลิงน้อย มันชื่อว่าอะไรวะคนเมื่อกี้ขอดูแป๊บนึง
สุนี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 สอเสือ
รู้แล้วครับเดี๋ยวจมนี่ไปเอซ่าละไหนว่ามันชื่ออะไรวะ เดี๋ยวมันก็คงจะโทรมา รอมันโทรมาก่อนเจอ
พ่อมึงรอลิงบาบูน
แอคหาแม่มึงไงครับน้อง รอมันโทรมารอมันเข้าก่อน ยาไอเรามันเจอตัวตึง มาดิพร้อมหมดด้วยไม่ได้กลัวอะไรอยู่ละมึงมาเถอะครับ กูต่อให้หมดอ่ะ กูต่อให้10 ลุม 1มาเอากูก็เอาไม่ตายเพราะว่ามึงแค่เด็กอะครับ ยังไงก็ไม่ไหว
ทุกคนอย่าไปด่าพี่เขานะครับสงสารอีซูนีซีฟู้ด
สงสารแม่มึงครับซีฟู้ดซีฟู้ดบ้านพ่อมึงอะเด้อซีฟู้ดไอ้เหี้ยซีฟู้ด นี่มาละ มาละจ้าไอ้ลามาละจ้าขอสักเกมหนึ่งก่อนไป GTA เคลียร์ไม่ลงคงไม่ต้องเลียยาวคำคมบาดใจ มันมายังอ่ะมันมายังอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องไปออนเอซ่าก่อนนี่หว่าเดี๋ยวมันมาแล้วเดี๋ยว ขอออนเอซ่าแป๊บหนึ่งละกัน ลาม2 วิ2 วิพ่อมึงครับลาม2 วิ ไหนอะมันมายังอ่ะทำไมกูไม่เจอมันวะ
ค่าอาหารลิง
เลือกโทรเหรอ ข้อความ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูเปิดให้พวกมึงดูว่าอ่ะ อ่ะเปิดให้ดูอ่ะเปิดเอาชิบหายแล้วปิดนี่เปิดละอ่ะ
ใครอยากให้สอน
เลือกโทรหน่อยวะ
GTA 1
เฮ้ย รู้เลยครับเดี๋ยวไปเล่น รีบไหมนี่ ข้อความใช่ไหม